โล แต่มนุษย์เราก็อดหวังไม่ได้ ความหวังสำคัญอยู่กับชีวิตเหมือนดอกไม้ติดอยู่กับก้าน อย่างไรก็ตาม ความหวังนั่นเองทำให้เราล้มเหลวบ้าง รุ่งโรจน์บ้าง เราไม่เคยล้มเหลวในสิ่งที่เราไม่หวังหรือไม่ปรารถนา ทำนองเดียวกับเราไม่ค่อยน้อยใจกับคนที่เราไม่ได้รัก คุณค่าของประสบการณ์ตรง สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้เสมอในชีวิตของเรา แต่จงใจเย็นและแก้ปัญหาด้วยความสุขุมรอบคอบ ถือเป็นบทเรียนอันล้ำค่าของชีวิต ประสบการณ์ตรงย่อมมีคุณค่าเสมอสำหรับผู้มีปัญญา รู้จักมองส่วนดีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ยอมรับไว้ในฐานะเป็นเครื่องมือแห่งการศึกษา จิตใจของเราจะแข็งแกร่ง ชีวิตของเราจะสมบูรณ์ เมื่อเราได้ผ่านทั้งความผิดและความถูก คนที่ไม่ทำอะไรผิดเลย คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ความผิดทำให้เรารู้ว่าที่ถูกควรทำอย่างไร ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่แนะนำผู้น้อยผู้เยาว์ได้มาก ก็เพราะเคยผ่านความผิดพลาดมามาก และผ่านความถูกมามากด้วย คุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตคือความดีงาม ความสูงส่งของชีวิตในด้านใน ชีวิตมีสองด้าน คือด้านนอกกับด้านใน ด้านนอกหมายถึงส่วนที่เกี่ยวกับร่างกาย ด้านในหมายถึงส่วนที่เกี่ยวกับจิตใจ หมายถึงชีวิตที่ดีนั่นเอง ทุกคนต้องการชีวิตที่ดี หรืออย่างน้อยก็ดีกว่าเก่า ชีวิตจะมีคุณภาพดีได้ ก็ด้วยการงานที่เขาทำ ถ้าการงานที่เขาทำนั้นดี ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น การงานเช่นไรเรียกว่าการงานที่ดี คือการงานที่ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น สุจริตและมีประโยชน์ รายได้จะมากบ้างน้อยบ้างก็ไม่สำคัญ เท่ากับการรู้จักครองตนของเขา คนมีรายได้มากไม่รู้จักครองตนก็ไม่มีความสุข และมักจะหมุนไปทางความเสื่อม คนมีรายได้น้อย แต่รู้จักครองตน ยังสามารถดำรงตนให้ผาสุกเจริญมั่นคงได้ ทั้งสองพวกนี้มีให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่ถมไป เขาต้องหมั่นบริจาคทรัพย์ทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่นบ้างตามกำลังและตามความสมควร มันรักษาศีลคือรักษาความประพฤติกิริยามารยาทให้ดูดีงามเหมาะสม ไม่เป็นที่รังเกียจของผู้พบเห็นคบหาสมาคม มันเจริญภาวนาคืออบรมจิตขัดเกลาจิตใจให้มีกิเลสเบาบาง เข้าใจเพื่อนมนุษย์ และปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์อย่างถูกต้องดีงาม ทำชีวิตของตนให้สงบสุขและมีประโยชน์ นี่แหละคือคุณภาพชีวิตที่พึงปรารถนา เรื่องเฉพาะตน คราวหนึ่ง มีพราหมณ์เข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทรงเป็นชาติอะไร หมายถึงกษัตริย์พราหมณ์ไวยสยะหรือสูตร ตรัสตอบว่า อย่าถามถึงชาติกำเนิดเลย ถามถึงความประพฤติดีกว่า ชาติกำเนิดเป็นสิ่งแก้ไขไม่ได้ เกิดมาอย่างไรก็ต้องยอมรับไปอย่างนั้น แต่ความประพฤตินิสัยใจคอเป็นสิ่งที่เราสร้างกันขึ้นมาเอง ย่อมแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เสมอ จะเป็นคนดีหรือคนชั่วก็ได้ความประพฤติหรือสิ่งที่ทำนั่นเอง ตราบาปหรือตราบุญเกิดขึ้นก็ด้วยการกระทำของเราเอง ถ้าถูกใส่ร้ายป้ายสี การป้ายสีนั้นก็จะไม่กินลึกลงไปในใจของเรา สิ่งที่เราทำเองนั่นแหละ จะสถิตอยู่ในใจของเราตลอดเวลา ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์จึงเป็นของเฉพาะตนจริงๆ ตัวเราเองนั่นแหละรู้ดีกว่าใครทั้งหมดว่าเราเป็นอย่างไร ความขมขื่นหรือความชื่นใจก็เป็นของเฉพาะตนเหมือนกัน เรื่องชีวิต ชีวิตคนเราทุกคนเหมือนเรือเดินสมุทรซึ่งจะต้องเดินทางฝ่าคลื่นลมและมรสุม แต่ชีวิตเดินทางนานกว่าเรือเดินสมุทรเพราะฉะนั้นขอให้รักษาลำเรือคือสุขภาพกายและเครื่องยนต์คือสมองตลอดถึงผู้บังคับการเรือคือจิตใจไว้ให้ดีเพื่อฝ่ามรสุมชีวิตไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ โชควาสนา โชควาสนาสมบัติเป็นสิ่งที่เราต้องดิ้นรนแสวงหาจึงจะได้มา แต่ภัยพิบัติก็เกิดขึ้นได้เสมอโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรประมาท เรื่องดับไฟภายใน ไฟภายในซึ่งเกิดจากเพื่อนร่วมงานและจากจิตใจของเราเองนั้นเรามีระบบการป้องกันแก้ไขอย่างไรในหมู่คนที่อยู่กันจำนวนมาก เพราะไฟภายในคือโลภโกรธหลงนั้นมันเผาอยู่ข้างในให้เร่าร้อนอยู่เสมอ การยุ่งเรื่องงานไม่ทำให้สุขภาพจิตของเราเสีย แต่การยุ่งเรื่องเพื่อนร่วมงานและอารมณ์อันยุ่งเหยิงยั้วเยี้ยอยู่ในใจของเรานั่นแหละทำให้สุขภาพจิตเสียมาก เมื่อสุขภาพจิตเสียแล้วการงานก็พลอยเสียหรือด้อยคุณภาพไปด้วย ดับไฟภายในซะได้ชื่อว่าช่วยตนเองและผู้อื่นให้มีความสุขสงบเย็น เรื่องธรรมและทัศนชีวิต ถ้าต้องเป็นทุกข์เพราะความผูกพันกับสิ่งใดก็อย่าผูกพันนวงเหนี่ยวสิ่งนั้นไว้เลยต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดินจะได้หมดเรื่องหมดราวกันสักทีเจ็บปวดกันมามากพอสมควรแล้วร่วมทางกันต่อไปก็มีแต่เจ็บปวดบอบช้ำอยู่เนืองๆสู้เจ็บหนเดียวเสียไม่ดีกว่าหรือ ผู้ที่มีอัธยาศัยไม่ตรงกันคบกันสนิทเป็นการทรมานกันเพราะความสุขของคนหนึ่งเป็นความทุกข์ของอีกคนหนึ่งเหมือนกบกับหนูเอาเชือกมาผูกขากันไว้เจอสุมทุมพุ่มไม้กองขยะเป็นที่สบายของหนูแต่ทรมานกบ เจอสระน้ำเป็นที่สบายของกบลงดำผุดดำว่ายด้วยความเพลิดเพลินแต่ทรมานหนูเหลือเกิน สัตว์สองชนิดนี้มีอาหารต่างกันมีโคจรต่างกันมีสัปปายะต่างกันจะไปด้วยกันได้อย่างไร ทางที่พอทำได้คือเป็นมิตรกันได้ไม่เบียดเบียนกันช่วยเหลือกันในคราวจำเป็นแต่อย่าสนิทมากจนถึงกับต้องไปไหนไหนด้วยกันรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ให้รีบทำรู้ว่าอะไรเป็นโทษให้รีบเลิกทำอะไรด้วยความโง่แล้วมีผลเป็นทุกข์ทำไมจะต้องยอมโง่ไปตลอดชีวิตทำไมไม่เลิกเสียแล้วเลือกทางเดินใหม่อันเป็นทางที่ดีกว่าปลอดภัยกว่า มีประโยชน์อะไรกับการร้องไห้คร่ำครวญหรือตรอมใจกับความผิดหวังพลั้งพลาดปล่อยให้มันผ่านไปลุกขึ้นต่อสู้ชีวิตด้วยความทรหดอดทน คนเก่งย่อมไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมันเพียงแต่เข้ามาทดลองกำลังใจของเราเท่านั้นเราต้องบำรุงกำลังใจให้แข็งขึ้นพร้อมที่จะท้าทายอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ผลสำเร็จต่างๆในโลกนี้มีไว้สำหรับผู้เข้มแข็งไม่ใช่สำหรับผู้อ่อนแอ ชีวิตเราต้องต่อสู้ไปด้วยตนเอง ต่อสู้ด้วยใจสงบ หวังว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น แม้จะโดดเดี่ยวเพียงใดก็ไม่ควรย่อท้อในการทำสิ่งที่ถูกต้อง คนขลาดจึงจะคอยแต่ตามกลุ่ม ส่วนมากทำอย่างไรพูดอย่างไร ก็ทำและพูดตามเข้าไป คนทำและต่อสู้จนหมดกำลัง แม้จะแพ้ก็ยังภูมิใจว่าเราได้ทำเต็มกำลังแล้ว แต่ก็ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่อโอกาสต่อไปภายหน้า ชีวิตเดียวไม่พอก็ไปทำต่อชีวิตหน้า เรื่องบทเรียน การที่เราได้ทำความผิดอะไร ได้สูญเสียอะไรไปแล้ว ก็ขอให้มันล่วงเลยไป อย่าเก็บเรื่องที่ล่วงไปแล้วมาทรมานตนเอง อย่ายอมเป็นทาสของอดีต อย่าให้อดีตมาขยี้หัวใจเล่น อย่านั่งอยู่กับอดีตที่เศร้าหมอง อย่าขังและจองจำตัวเองไว้กับอดีตอันทรมาน เพราะไม่มีประโยชน์และไม่ฉลาดเลย อดีตจะเป็นอย่างไรก็ตามใจ แต่ปัจจุบันและอนาคตยังเป็นของเรา ขอให้เริ่มทำใหม่ สร้างใหม่ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตย่อมจะดีเอง ปัจจุบันจะกลายเป็นอดีตของอนาคต เขาสร้างอนาคตกันด้วยปัจจุบันนั่นเอง เรื่องผลงาน การกระทำคำพูดหรือความคิดที่ไม่มีโทษ ไม่เป็นไปเพื่อทุกข์ แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุข ทั้งแก่ตนและผู้อื่นนั้น เป็นการงานอันประเสริฐ ผู้ประกอบการงานเช่นนั้นย่อมเป็นผู้ประเสริฐไปด้วย เหมือนบุคคลผู้มีกายสวยงาม และอยู่ในอาภรณ์ที่สวยงาม ใครๆก็ออกปากชมว่าช่างงามจริงหนอ บุคคลจะเป็นผู้ประเสริฐหรือเป็นคนเลวก็โดยการงานที่ตนประกอบ ไม่ใช่เพราะชาติกำเนิดหรือเพราะทรัพย์ ผลย่อมสำเร็จแก่ผู้รู้จักรอคอย การพึ่งตนเองนั้นควรให้พึ่งได้ในทางทั้งสามคือ 1. ทางทรัพย์สิน 2. ทางการงานอันเป็นประโยชน์ และ 3. ทางศีลธรรม สร้างชีวิตให้พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์ ยศ ไมตรี สูงด้วยอิสริยยศ คือความเป็นใหญ่ในจิตของตน ใหญ่ด้วยบริวารยศ
อายุ และวันเกิดของพ่อแม่เรา
คือมีบริวารเคารพนับถือเพราะมีน้ำใจ
เราต้องจดจำเอาไว้
งามด้วยเกียรติยศคือคุณงามความดี
ใจหนึ่งก็ดีใจ
ทั้งหมดนี้ต้องค่อยทำค่อยไป
ที่ท่านมีอายุยืนนานขึ้น
อย่าใจร้อนด่วนได้ สำเนียกอยู่เสมอว่า
อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วง
ผลย่อมสำเร็จแก่ผู้รู้จักรอคอย
ที่ท่านมีอายุเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งปี
เมื่อจะทำการงานอะไรก็ขอให้ตั้งจิตให้เป็น